ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายหนี้นะครับ โทรทวงก็หาย ไลน์ไปก็ไม่ตอบนะครับ โพสต์ประจานเลยดีไหมนะครับ อันนี้เป็น คำถามยอดฮิตของเจ้าหนี้นะครับ หรือว่าพฤติกรรมที่เจ้าหนี้บางคนกำลังลังเลอยู่นะครับว่า จะทำยังไงนะครับ ที่ลูกหนี้ไม่จ่ายหนี้แล้วก็ โทรทวงแล้วก็แล้วนะครับ ไลน์ inbox อะไรไปก็หายหมดนะครับ แถมเผลอๆบล็อกเจ้าหนี้อีกนะครับ จะทำยังไงนะครับ จะโพสต์ประจานเลยดีไหม วันนี้นะครับ เจ้าหนี้ทั้งหลาย ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนที่จะทำจะดำเนินการต่อไปนะครับสำหรับเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ ก็คงเคยเห็นหรือว่าเคยเจออยู่บ่อยๆนะครับ ตอนมายืมเงินเนี่ยพูดดีสารพัดนะครับ รับปากนั่นนี่ แต่พอยืมเงินไปแล้วนะครับ หายจ้อยไปเลยนะครับ โทรไปก็หาย ไลน์ไปก็ไม่ตอบนะครับ แชท inbox ไปก็เงียบนะครับ อันนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ จะโพสต์ประจานเลยดีหรือเปล่านะครับ หรือบางทีนะครับลูกหนี้ก็ตีมึนนะครับ ยังมีหน้ามาพูดอีกนะครับ ว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับ อยากได้ให้ไปฟ้องเอา นะครับ เจ้าหนี้ก็ยิ่งเจ็บใจนะครับ ไม่จ่ายใช่ไหมก็ จะโพสต์ประจานมันซะเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หยุดฟัง ข้อกฎหมายตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การที่เจ้าหนี้เนี่ยไปโพสต์ประจานนะครับ โพสต์ทวง อันเป็นการหมิ่นประมาทเขานะครับ อันเนี้ยเจ้าหนี้เองจะกลายเป็นคนผิดนะครับ ซึ่งการโพสต์ หมิ่นประมาทเนี่ย ก็จะ มีโทษจำคุกนะครับ ไม่เกินหนึ่งปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่ถ้าการโพสต์นั้นนะครับ เป็นการโพสต์ออกสาธารณะนะครับ ที่มีคนทั่วไปเห็นได้นะครับ ไม่ใช่เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม เฟซหรือว่ากลุ่มไลน์เฉพาะแล้วนะครับ ก็คือเป็นสาธารณะเลย อันนี้ใครก็เห็นได้นะครับ เพื่อนหรือว่าคนนอกกลุ่มก็เห็นได้อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ซึ่งโทษก็จะหนักขึ้นกว่าหมิ่นประมาทธรรมดานะครับ ก็จะมีโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสองปีนะครับ ปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ ก่อนจะโพสต์ขอให้คิดให้ดีนะครับ ลูกหนี้เนี่ย ไม่เอาเรื่องก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมานะครับ แจ้งความหรือว่าฟ้องเจ้าหนี้นะครับ เอาผิดทางอาญาเนี่ย แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งได้อีกนะครับ เจ้าหนี้ก็อาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยซะเองนะครับ ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ให้กับลูกหนี้อีกนะครับ จะเจ็บจะเจ็บใจมากกว่าเดิมนะครับ แถมเสียเงินเสียทองเสียประวัติเราอีกนะครับ ประการที่สองนะครับ เจ้าหนี้ที่คิดดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะคิดเกินนะครับ เกินกฎหมายกำหนดคือยังไงนะครับ ก็คือเกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ หรือว่าคิดเป็นเดือนเนี่ยก็ตกเดือนละ หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้ถ้าเกินนี้ก็คือมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ซึ่งจะมีความผิดฐานคิดดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ มีโทษจำคุกอีกแล้วนะครับ จำคุกเนี่ยไม่เกินสองปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ คนได้ฟังที่ผมกล่าวไปนะครับ อาจจะบอกว่ากฎหมายอะไรนะครับ ปกป้องคนผิดนะครับ หรือว่าคุ้มครองคนผิด ทำไมไม่คุ้มครองเจ้าหนี้นะครับ ไปคุ้มครองลูกหนี้ทำไมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายนะครับไม่ได้ปกป้องคนผิดนะครับ เจ้าหนี้เนี่ยก็มีช่องทางตามกฎหมายนะครับ ที่จะดำเนินการได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งกฎหมายก็กำหนดไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่จ่ายก็ต้องไปฟ้องร้องให้เขาชำระหนี้นะครับ ไม่ใช่ไปโพสต์ประจานนะครับ อันนี้กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้นะครับ ถ้าเจ้าหนี้ไปทำเนี่ยก็มีความผิดนะครับ ถ้าเขาถ้าฟ้องร้องแล้วเขาไม่จ่ายก็ต้องไปบังคับคดีครับ แต่การไปโพสต์ประจานเขาเนี่ย ก็คือคุณไปทำความผิดกฎหมายขึ้นมาใหม่นะครับ ลูกหนี้เขาเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะ ฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความดำเนินดำเนินคดีกับคุณได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าหนี้นะครับ ก็ต้องรู้ทันลูกหนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าจะได้เงินคืนนะครับ ก็ไม่ต้องให้ยืมนะครับ อันนี้ตัดไฟตั้งแต่ต้นต้นต้นลมเลยนะ หรือนะครับไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยก็ไม่ต้องให้ยืมนะครับ ให้ยืมไปแล้วนะครับ ย่อมมีความเสี่ยงที่จะถูกเบี้ยวนะครับ หรือว่าไม่ได้รับชำระคืนนะครับ และอย่าใช้วิธีการทวงหนี้ที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับ เพราะผลอาจร้ายแรงนะครับ แล้วก็เสียหายกับตัวเจ้าหนี้เองนะครับ แต่ถ้าใครไม่เชื่อนะครับ บอกว่าโอ้ยฉันโพสต์ประจานนะครับ โพสต์ทวงอย่างนี้แหละมันได้ผลดีนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับ หวังว่าจะไม่เจอลูกหนี้ประเภทหัวหมอนะครับ เอากฎหมายมาเล่นคุณนะครับ ย้อนกลับนะครับ ถ้าถึงวันนั้นขึ้นมานะครับ คุณก็จะยิ่งอดควรแล้วก็เจ็บใจมากขึ้นนะครับ